เจ้าแม่นาคีฟื้นคืนชีพ แต้วตรวจอีกโรงพยาบาลไม่พบเชื้อ พี่สาวลั่นใครด่าไว้มาขอโทษเลย กลายเป็นเรื่องราวที่หลายคนตกใจและยินดีอย่างมากหลังล่าสุดนางเอกสาว แต้วณฐพร เตมีรักษ์ออกมาโพสต์ผลตรวจโควิดของตัวเองอีกรอบหนึ่ง โดยในผลตรวจระบุชัดเจนว่าไม่พบเชื้อ ซึ่งต่างกับผลเมื่อวานนี้ 15 กรกฎาคม ที่สาวแต้วออกมาแจ้งว่าติดโควิด จนทำให้คนใกล้ชิดต่างพากันระวังและตกใจอย่างมากมาย ล่าสุดสาวแต้วเล่าผ่านแคปชั่น โดยสรุปว่าเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม แต้วได้รับผลตรวจจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ว่าตรวจพบเชื้อโควิด จากนั้นได้รับการติดต่อจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งที่ 2 ซึ่งมีฮอสพิเทลรองรับ จึงได้ทำเรื่องขอรับการรักษา โดยแต้วไม่มีอาการ รวมถึงไม่สามารถแจ้งรายละเอียดของความเสี่ยง แพทย์จึงลงความเห็นให้ตรวจอีกรอบ ด้วยวิธี RT-PCR Swab Test วันที่ 16 กรกฎาคม เวลา 21 นาฬิกา แต้วได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งที่ 2 ว่าไม่พบเชื้อ ซึ่งผลดังกล่าวตรวจซ้ำ2รอบ เพื่อให้มั่นใจว่าได้ผลถูกต้อง แพทย์ลงความเห็นว่าแต้วไม่นับเป็นผู้ติดเชื้อโควิด และไม่ต้องเข้ารับการรักษา และจากการเปิดเผยไทม์ไลน์ของผลตรวจครั้งแรกทำให้หลายฝ่ายเดือดร้อน แต้วขออภัยมาณที่นี้ด้วย ด้านพี่เต๋าณัฐวดี พี่สาวของแต้วก็ได้ลงรูปข้อความว่าสรุปแต้วไม่ติดโควิด ผลตรวจผิดพลาดจิตตกมาก พร้อมย้ำว่าไม่ติดต้องไปทำบุญใหญ่แล้ว แก้ข่าวให้ด้วย ใครด่าไว้มาขอโทษเลย งานนี้ชาวเน็ตที่เห็นเลยไม่พลาดมากดไลค์พร้อมแสดงความยินดีและบอกว่าเดี๋ยวนี้ผลตรวจแรกเชื่อไม่ได้แล้วมากมาย ขอขอบคุณภาพจากอินสตาแกรม @แต้วแวว_ณฐพร ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว Daily News ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ